สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Inkman Paradise เราจะมาแนะนำปรินเตอร์นะคะ รุ่นที่ยอดนิยมนะคะ กับ Epson นะคะ L สองสองศูนย์ ค่ะ ตัวนี้สามารถปริ้นถ่ายเอกสารสแกน Copy นะคะ มาพร้อมความละเอียด ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดี พี ไอ อาจจะงงว่า เอ๊ะ ห้าพันหก เอ่อ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดี พี ไอ เนี่ย เอ่อ ละเอียดขนาดไหนนะคะ คือปริ้นงาน ปริ้นเอกสาร ปริ้นรูปภาพได้สบายเลยค่ะ เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ โฮมออฟฟิศบ้านที่ทำงานนะคะ สามารถใช้ได้ทุกคนเลย หากคุณเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าเราจะซื้อปรินเตอร์แบบไหนหรือยังไงดีนะคะ โทรหาเราได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง นะคะ Inkman Paradise เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ จัดหาปรินเตอร์นะคะ ที่ตอบโจทย์กับลูกค้ามากที่สุดนะคะ ในราคาที่เบาๆแน่นอนค่ะ มากกว่าคุณภาพคือการบริการ มากกว่าการบริการคือความใส่ใจนะคะ เลือก Inkman Paradise รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ